คือดินแดนแคว้นแห่งคนดี ถิ่นที่มากมีน้ำใจ คือดินแดนแสนสุขสดใส น้ำใจใสสดงดงาม
โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ ตั้งอยู่เลขที่ 202 หมู่ 7 ตำบลขะเนจื้อ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2500 ในสมัยที่นายจ้อหลู่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงเป็นผู้นำในการก่อตั้งโรงเรียนบ้านขะเนจื้อขึ้น โดยได้เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2500 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 900 คน มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 40 คน นำโดยนายธีรโชติคงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเพ็ญนภาสมัครสมาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายรุ่งศักดิ์สืบมี รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง ติดชายแดนประเทศเมียนมา ประชากรส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปกากยอ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิม อาศัยอยู่ในพื้นที่มาเป็นเวลานาน มีเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย และมีประชากรส่วนหนึ่ง เป็นชาวกะเหรี่ยงที่อพยพมาจากประเทศเมียนมา จากการลี้ภัยสงคราม และการเข้ามาใช้แรงงานในพื้นที่ ซึ่งมีภาษา วัฒนธรรม และความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่า ประชากรส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง มีฐานะยากจน ด้วยทุนทรัพย์ที่จำกัด และพื้นฐานทางความคิด ความเชื่อของวัฒนธรรมชนเผ่า ประชากรส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน จึงได้รับการศึกษาในระดับสูงที่สุด เท่าที่มีในโรงเรียนบ้านขะเนจื้อเท่านั้น เนื่องจากนักเรียนมีข้อจำกัดในการเข้าถึงระบบการศึกษาในยุคปัจจุบัน ทั้งในเรื่องของทุนทรัพย์ เทคโนโลยี วัฒนธรรม ค่านิยม และความเชื่อ ซึ่งแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละชุมชน นี่คือตัวอย่างของนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษา อันเนื่องมาจากปัญหาครอบครัวและปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นผลพวงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในช่วงระยะเวลากว่า 2 ปีที่ผ่านมา นอกจากจะทำให้ทุกโรงเรียนทั่วประเทศ ไม่สามารถเปิดเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้ ยังก่อให้เกิดความทุกข์ ความวิตกกังวล ความเครียด ซึ่งล้วนแต่เป็นผลเสียต่อสุขภาพจิต และสุขภาพกายของทุกคน ส่งผลให้เกิดสภาวะวิกฤตทางสังคมตามมาอีกมากมาย และเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้น งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ โรงเรียนบ้านคะเนจื้อได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัย และจิตสำนึกในการรักษากฎระเบียบของโรงเรียน สร้างสำนึกในการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการดำเนินชีวิตตามหลักวิถีไทย บนพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสร้างพื้นฐานทางความคิดใหม่ให้นักเรียน เห็นความสำคัญของการศึกษา แก้ปัญหาการหลุดออกนอกระบบการศึกษาของนักเรียน มีการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบทั้ง 5 ขั้นตอน เพื่อส่งเสริม ป้องกัน แก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต ปรับตัวเข้ากับสภาวะการของโลก และรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ทั้งปวง โดยมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ประเด็นหลัก ดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ จัดทำแผนกลยุทธ์ที่ระบุการดำเนินงาน เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรตามสายงาน ซึ่งเป็นคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กำหนดนโยบายของสถานศึกษา และกำหนดระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ให้สามารถนำมาใช้ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันครบทุกคน ครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา จัดทำคู่มือการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกปีการศึกษา มีการตรวจสอบ ปรับปรุง พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกขั้นตอน เพื่อให้เกิดการพัฒนาส่วนที่ได้ดำเนินการมาแล้ว ให้ประสบความสำเร็จ ให้มีการพัฒนาขึ้นไปอีก โดยปฏิบัติให้เกิดความต่อเนื่อง และยั่งยืนในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ มีวิธีการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน โดยมุ่งพัฒนาทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ดูแลช่วยเหลือป้องกัน และแก้ไขปัญหานักเรียน นำกระบวนการ 5C โมเดล เข้าไปใช้ในการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน ดังนี้ Critical ค้นหาวิธีการ Communication สื่อสารทุกฝ่าย Cooperate ร่วมมือร่วมใจ Creative สร้างสรรค์ศรัทธา Chance to Development เปลี่ยนเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ มีครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับชั้น หัวหน้างานปกครอง ครูแนะแนว ตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายบริหาร ร่วมมือร่วมใจกัน ทำให้มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทั่วถึง และเป็นระบบ โดยทั้งครูที่ปรึกษา และหัวหน้าระดับชั้น หัวหน้างานปกครอง ครูแนะแนว จะทำหน้าที่ศึกษาและรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนในความดูแล เป็นรายบุคคล โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลนักเรียนที่ครอบคลุม ทั้งด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว และด้านอื่นๆ ได้แก่ ระเบียนสะสม แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ เป็นต้น การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนบ้านขะเนจื้อ มีเกณฑ์การคัดกรองนักเรียน และจัดทำแบบสรุปการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา เป็นบทบาทของครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้น โดยมีการดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยกรอกแบบคัดกรอง โดยวิธีการสังเกต สัมภาษณ์ สอบถาม สรุปผลการจำแนกนักเรียนแยกเป็นกลุ่ม ผลจากการคัดกรองทำให้ครูทราบสาเหตุของนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหาในด้านต่างๆ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา และแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมของนักเรียนต่อไป การป้องกันช่วยเหลือและแก้ไขนักเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ ได้กำหนดแนวทางในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยแบ่งออกเป็นทีมนำ ประกอบด้วยผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน ซึ่งจะให้คำปรึกษาและสนับสนุนด้านงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงาน นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน และร่วมกิจกรรมตามความเหมาะสม ทีมประสาน ประกอบด้วย หัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้าระดับชั้น หัวหน้างานปกครอง ครูแนะแนว ตลอดจนถึงคณะกรรมการฝ่ายบริหาร และหัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ช่วยประสานงาน ให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติงาน และช่วยเหลือแก้ปัญหาต่างๆให้กับครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา ทีมทำ ซึ่งถือได้ว่ามีความสำคัญมากที่สุด เพราะความสำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือของครูที่ปรึกษา หรือครูประจำชั้นทุกๆท่าน ที่ลงมือปฏิบัติ ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เพื่อให้เข้าใจและเข้าถึง เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้านคะเนจื้อจึงได้จัดครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้น ห้องเรียนละ 1-2 คน และในระดับชั้นมัธยมศึกษา ครูที่ปรึกษาจะตามนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ดูแลนักเรียนไปจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้การดูแลนักเรียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และคอยช่วยเหลือนักเรียนในเบื้องต้นได้อย่างเข้าใจและเข้าถึงนักเรียนมากที่สุด
ดูตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสน อยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่าน ไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสง รองนับลาใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรื่องรองนับ
การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ จัดให้มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนครบทุกกลุ่ม ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพทางศิลปะ และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านดนตรีไทย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านกับโรงเรียน ซึ่งรวมอยู่ในโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งโรงเรียน กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน และกิจกรรมอบรมคุณธรรม เป็นต้น การส่งต่อนักเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อจัดให้มีการส่งต่อนักเรียนทั้งภายในและภายนอก สภาพปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนเป็นปัญหาเล็กน้อย มีการส่งต่อภายในเพื่อร่วมมือและประสานงานกันเพื่อแก้ไขปัญหา โดยจะมีครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้น หัวหน้าระดับชั้น และครูแนะแนวในระดับชั้น ร่วมกับหัวหน้าฝ่ายปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายบริหารของโรงเรียน ร่วมกันแก้ไขปัญหาตามความเหมาะสม ส่วนการส่งต่อภายนอกนั้น ส่วนมากในโรงเรียนจะเป็นกรณีที่นักเรียนมีปัญหาด้านสุขภาพ ที่ส่งต่อภายในงานอนามัยโรงเรียน แล้วส่งต่อไปยังโรงพยาบาล เพื่อให้นักเรียนได้รับการรักษาที่ถูกต้อง เหมาะสม และทันท่วงทีต่อไป 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อขอคำปรึกษา ข้อเสนอแนะ และขอความร่วมมือ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จัดประชุมผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครูกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองกับผู้ปกครอง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองแต่ละห้องเรียน การร่วมมือกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ปัญหา โดยมีตำรวจ ทหาร มาสอนเกี่ยวกับระเบียบวินัย และเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด และมีพระสงฆ์มาสอนศีลธรรม และคุณธรรมในโรงเรียน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในด้านต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาของนักเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนดีของชุมชน 4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ มีการจัดประชุม คณะกรรมการบริหารงานโรงเรียนทุกวันจันทร์ จัดประชุมครูและบุคลากรทุกเดือน สนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการยกย่องให้รางวัล เผยแพร่ผลงานและการดำเนินงานในโอกาสต่างๆ สนับสนุนให้ครู เข้ารับการอบรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เทคนิคการให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมให้ครูได้มีการศึกษาดูงาน ทั้งทางภาคปฏิบัติ และระบบออนไลน์ รวมทั้งกระบวนการ PLC อย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมบันทึกผลกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน สรุปโครงการความปลอดภัยรอบด้านในโรงเรียน การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปรับปรุง พัฒนา และนิเทศติดตาม ที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และติดตามผลการทำงานในฝ่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่องเช่นกัน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ มีผลสำเร็จด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้าง พัฒนาทักษะชีวิต ความปลอดภัย การคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน ดังนี้ ผลการจบหลักสูตรของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 มีแนวโน้มสูงขึ้น ได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขันโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนทำความดีถวายในหลวง ปีที่ 15 ปีการศึกษา 2563 ระดับประเทศ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการยอมรับด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้าง พัฒนาทักษะชีวิต ความปลอดภัย การคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน ดังนี้ โล่รางวัล และเกียรติบัตรรางวัล เป็นพี่เลี้ยงโครงการมหิงสาสายสืบ ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลครูดีศรีแม่ระมาด ประจำปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 รางวัลสพฐ.การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การประกวดสุดยอดเทคนิคประถม สู่การพัฒนาผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในหัวข้อ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปีการศึกษา 2564 และผลสำเร็จที่ยิ่งกว่ารางวัลใดๆ คือในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน ติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในโครงการ พาน้องกลับมาเรียน คเนจื้อ Child Return and Welcome to School โดยวิธีการ 5C Model ค้นหาวิธีการ สื่อสารทุกฝ่าย ร่วมมือร่วมใจ สร้างสรรค์ศรัทธา เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังเช่นกรณีของเด็กหญิงแก้วตาคงดำรงรัก ที่สามารถติดตามกลับมาเรียน จนสำเร็จการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ การให้โอกาสแก่นักเรียน แม้เพียงหนึ่งคน ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม และพัฒนาตามศักยภาพ ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเหมาะสม ดูแล กำกับ ติดตาม แก้ปัญหาในด้านพฤติกรรมของนักเรียน ให้มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีคุณค่า สร้างเยาวชนให้มีศักยภาพ ในสังคม และประเทศชาติ สืบไป